ความวิชาการของมอนเรศวรที่เขารวบรวมมุมมองจากหลายวัฒนธรรมทั่วโลกเลยค่ะ
ใช่ครับ บทความนี้ชื่อการเวียนว่ายตายเกิดโดยเจืองถิหังนะครับ เป็นงานวิจัยเชิงเอกสาร เราก็จะมาดูกันว่าเออแนวคิดเรื่องการกลับมาเกิดใหม่เนี่ย มันไปปรากฏในวัฒนธรรมต่างๆยังไงบ้าง แล้วมีสัญลักษณ์อะไรที่เอ่อเกี่ยวข้องแล้วก็เขาอธิบายที่มาของความเชื่อนี้ว่ายังไง
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราเริ่มกันที่สัญลักษณ์ก่อนเลยไหมคะ ที่มักจะเชื่อมโยงกับการเกิดใหม่เนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ครับ หลักๆที่บทความพูดถึงก็มีทิศตะวันออกหรือทิศบูรพา
ทิศตะวันออกทำไมต้องเป็นทิศนี้ล่ะคะ
ก็เพราะเป็นทิศที่พระอาทิตย์ขึ้นไงครับ เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ การเกิดใหม่เอ่อในบทความก็ยกตัวอย่างอย่างนิทานอียิปต์โบราณเรื่องฮอเดเดฟเนี่ย ผู้วิเศษเขาจะวางหัวเป็ดที่ถูกตัดไว้ทางทิศตะวันออกก่อน แล้วค่อยร่ายมนต์ชุบชีวิต
อ๋อ ค่ะค่ะ
หรืออย่างพิธีแต่งงานของอินเดียโบราณ ก็มีการวางหัววัวทางตะวันออกเหมือนกันครับ แม้แต่ธรรมเนียมไทยหรือเวียดนามบางพื้นที่ ที่แบบว่าหันหัวนอนไปทางตะวันออกก็อาจจะสะท้อนความเชื่อนี้อยู่ลึกๆครับ
อืม เป็นสัญลักษณ์จากธรรมชาติที่เข้าใจได้ง่ายนะคะ เหมือนการเริ่มต้นวันใหม่ชีวิตใหม่จริง ๆ แล้วมีสัญลักษณ์อื่นอีกไหมคะ นอกจากทิศตะวันออก
มีครับ อีกอันที่เด่นๆเลยคืองู
งูเหรอคะ อันนี้ดูจะลึกลับกว่าหน่อยนะคะ มันเกี่ยวกับการเกิดใหม่อย่างไรคะ
ครับ งูเนี่ยเขามองว่าเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตที่ไม่ตาย แล้วก็การเปลี่ยนแปลง เพราะว่าการลอกคราบของงูมันเหมือนการเกิดใหม่ไงครับ ทิ้งของเก่า สลัดสิ่งเก่าทิ้งไป แล้วก็มีชีวิตใหม่ขึ้นมา
อ๋อ เหมือนการผลัดเปลี่ยนเนาะคะ
ใช่ครับ อย่างในนิทานอียิปต์อาฮูรา พระเอกต้องสู้กับงูที่ไม่ยอมตาย คือมันฟื้นคืนชีพ เปลี่ยนร่างได้เรื่อยๆ หรืออย่างมุมมองของโจเซฟแคมเบลนักปรัชญา เขาก็มองว่างูคือพลังชีวิตที่แบบว่าสลัดความตายทิ้งไปได้ แล้วก็เวียนว่ายตายเกิดต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด
โห งูกับทิศตะวันออกนี่มาจากธรรมชาติเหมือนกัน แต่ให้ความหมายคนละแง่มุมเลยนะคะ ทีนี้ลองมาดูตัวอย่างความเชื่อเรื่องนี้ในวัฒนธรรมต่างๆ ที่บทความรวบรวมมาบ้างดีกว่าค่ะ มีที่ไหนน่าสนใจเป็นพิเศษบ้างคะ
ก็มีหลากหลายเลยครับ ไล่ตั้งแต่อียิปต์โบราณ เทพกระนำโอไซริสกับไอซิสเนี่ย ก็สะท้อนแนวคิดชีวิตมาจากความตายได้ชัดเจนมากๆ
ค่ะ
ข้ามมาฝั่งกรีกโบราณ ก็มีโสคราติส ที่เชื่อว่าวิญญาณเป็นอมตะ คือร่างกายตายไปแต่วิญญาณไม่ดับนะ แต่จะไปสู่โลกอื่นก่อนชั่วคราวแล้วค่อยกลับมาเกิดใหม่
อ๋อ คือเชื่อว่าแก่นแท้เรามันไม่สูญสลายไปกับร่างกายเนอะคะ แล้วฝั่งชนพื้นเมืองอเมริกันล่ะคะ มีพูดถึงไหม
มีครับ มีตัวอย่างของเผ่าแบล็กฟุตเป็นตำนานระบำกระบือ เรื่องนี้หญิงสาวต้องใช้เพลงวิเศษไปชุบชีวิตพ่อตัวเอง และก็ยังต้องทำพิธีให้กระบือที่ถูกล่าไปแล้วเนี่ย กลับมามีชีวิตอีกครั้งด้วย
โห อันนี้ดูเป็นการฟื้นคืนชีพที่จับต้องได้กว่าหน่อยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องวิญญาณอย่างเดียว
ครับผม แล้วถ้ามองมาทางตะวันออกบ้านเรา แนวคิดนี้ยิ่งชัดเจนเลย โดยเฉพาะในศาสนาฮินดู ในคัมภีร์อุปนิษัทก็เปรียบเทียบการตายกับการเกิดใหม่ เหมือนผลไม้ที่สุกแล้วหลุดจากกิ่ง หรือเหมือนหอยทากที่ค่อยๆ คลืบคลานไปหาใบหญ้าใบใหม่
เห็นภาพเลยค่ะ
ครับ แล้วก็มีในอัตตชีวประวัติของโยคี อันนี้จะอธิบายซับซ้อนขึ้นไปอีก ผ่านสิ่งที่เรียกว่ากายสามคือกายหยาบ กายทิพย์ กายเหตุ แล้วก็โลกสามคือมนุษยโลก ปราณโลก เหตุโลก เขาเชื่อว่าวิญญาณต้องเดินทางผ่านภพภูมิเหล่านี้ เพื่อชำระล้างกรรมในแต่ละระดับไป
ถ้ายังชำระไม่หมดหรือยังยึดติดอยู่ก็ต้องกลับมาเกิดใหม่
ใช่ครับ กลับมาเกิดในโลกที่ต่ำกว่า หรือวนเวียนอยู่ในโลกเดิมนั่นแหละ จนกว่าจะหลุดพ้น แล้วถึงจะได้รวมกับพระเป็นเจ้า
แสดงว่าหัวใจสำคัญก็คือเรื่องกรรม เรื่องความยึดติดนี่เองนะคะ
ถูกต้องครับ อย่างในเรื่องพฤขุก็อธิบายว่าการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมันเกิดจากมายา หรือความหลงผิดที่ทำให้เราไปก่อกรรม แล้วก็ต้องวนเวียนอยู่ในสังสารวัฏนี่แหละ
แล้วถ้าเป็นในพุทธศาสนาล่ะคะ มุมมองจะต่างจากฮินดูมากไหมคะ
พระพุทธศาสนาก็เน้นเรื่องกรรมเป็นเหตุปัจจัยหลักเหมือนกันครับ แต่จะเน้นไปที่การดับทุกข์ด้วยปัญญา และการปฏิบัติของตนเองมากกว่า อย่างในเรื่องกามนิตวาสิฏฐีที่พระพุทธเจ้าสอนอังคุลิมาน ก็พูดถึงความไม่จีรัง ว่ามีเกิดก็ต้องมีดับ การเวียนว่ายตายเกิดมันมาจากกรรมที่เราทำเอง เป็นเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้นมา ไม่ใช่เพราะอำนาจจากสวรรค์หรือใครบันดาล
อืม ก็คือคล้ายฮินดูในเรื่องกรรม แต่พุทธจะเน้นการพึ่งพาตนเองเพื่อหลุดพ้นเนาะคะ
ประมาณนั้นครับ
น่าสนใจว่าแม้แต่ศาสนาคริสต์ในบทความก็ยังมีการตีความจากมุมมองตะวันออกเข้ามาเชื่อมโยงด้วยเหรอคะ
ครับ อันนี้มาจากอัตชีวประวัติของโยคี ที่ตีความข้อความบางตอนในไบเบิล ว่าอาจจะสื่อถึงการกลับชาติมาเกิดได้เหมือนกัน เช่นเขาเชื่อว่าจอห์นผู้ให้บัพติศมา แท้จริงแล้วคือเอลียา ศาสดาในพันธสัญญาเดิม กลับชาติมาเกิด เพื่อเตรียมทางให้พระเยซู ซึ่งเขาก็เชื่ออีกว่าชาติก่อนของพระเยซูคือเอลีชา ซึ่งเป็นศิษย์ของเอลียานั่นเองครับ
โห เป็นการเชื่อมโยงที่น่าทึ่งมากเลยค่ะ ฟังมาทั้งหมดนี้ทำให้สงสัยเลยค่ะว่า ความเชื่อที่มันดูคล้ายๆกันในหลาย ๆ วัฒนธรรมที่ห่างไกลกันขนาดนี้มันมีที่มาจากไหนกันแน่คะ
ครับ ในบทความเขาก็เสนอไว้ สาม แนวทางหลักๆ นะครับ อย่างแรกเลยคือ อิทธิพลจากวัฒนธรรมเกษตรกรรม
เกษตรกรรมเกี่ยวกันยังไงคะ
คือการสังเกตวัฏจักรของพืชไงครับ ที่แม้จะถูกตัดถูกเก็บเกี่ยวไปแล้ว แต่มันก็ยังงอกเงยขึ้นมาใหม่ได้อีก มันทำให้คนสมัยก่อนเชื่อมโยงว่า ความตายอาจจะไม่ใช่จุดสิ้นสุดจริง ๆ ก็ได้ แต่เป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรเหมือนพืชนี่แหละ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนเห็นความหวังในธรรมชาติเนาะว่ามันมีการหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านแล้วก็กลับมาใหม่ได้
ใช่ครับ ประเด็นที่สองที่เขาเสนอคือ แนวคิดเรื่องปฐมภูมิหรือ archetype ของคาร์ล ยุง
Archetype คืออะไรคะ
มันคือแบบว่า รูปแบบความคิดหรือสัญลักษณ์ดั้งเดิมที่มีร่วมกันอยู่ในจิตไร้สำนึกรวมของมนุษยชาติครับ ทำให้แนวคิดหรือตำนานเรื่องราวคล้ายๆกันเนี่ยมันไปปรากฏในวัฒนธรรมที่อยู่ห่างไกลกันมากๆได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีการติดต่อสื่อสารกันโดยตรงเลย
โห ลึกซึ้งเหมือนกันนะคะ เหมือนเป็นพิมพ์เขียวทางความคิดที่มีอยู่ในตัวมนุษย์ทุกคน
ครับผมแล้วก็ประเด็นสุดท้ายซึ่งสำคัญมากๆก็คือ การที่มนุษย์เรายังไม่สามารถสละอัตตาหรือกิเลสตัณหาความยึดมั่นถือมั่นได้นั่นเอง
อ๋อ อันเนี้ยเชื่อมโยงกับเรื่องกรรมที่เราคุยกันตอนศาสนาตะวันออกเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับความยึดติดในตัวตนในสิ่งที่ไม่จีรังต่างๆเนี่ยมันทำให้เราก่อกรรมแล้วก็ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดซ้ำๆวนเวียนไปเพื่อชำระล้างกรรมเก่านั่นแหละครับ จนกว่าจิตจะบริสุทธิ์จริงๆถึงจะหลุดพ้นจากวงจรนี้ไปได้
สรุปแล้วแนวคิดเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดนี่ มันเป็นเรื่องสากลจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่ความเชื่อเฉพาะถิ่นเลย
ถูกต้องครับเป็นแนวคิดที่พบได้ทั่วโลกเลยในหลายๆวัฒนธรรมศาสนาปรัชญา มันเชื่อมโยงกับสัญลักษณ์ในธรรมชาติวัฏจักรของชีวิต และก็บ่อยครั้งเลยเกี่ยวข้องกับเรื่องของกรรมการชำระล้างจิตวิญญาณโดยมีเป้าหมายสูงสุดก็คือการหลุดพ้นจากความยึดติดและก็วัฏฏะสงสารนี้ไปให้ได้ครับ
เป็นการเจาะลึกที่ทำให้เห็นภาพรวม แล้วก็ความเชื่อมโยงที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้มีประเด็นอะไรอยากฝากให้ผู้ฟังได้ลองไปขบคิดต่อไหมคะ
ครับ ก็อยากจะชวนให้ลองคิดตามกันดูนะครับว่าเอ่อในยุคปัจจุบันที่วิทยาศาสตร์ก้าวหน้าไปมากแล้วเนี่ย แต่แนวคิดโบราณเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดที่มันหยั่งรากลึกในวัฒนธรรมมนุษย์มานานแสนนานเนี่ย มันยังส่งอิทธิพลต่อมุมมองเรื่องชีวิตความตายหรือแม้แต่ความหมายของการมีชีวิตอยู่ของทุกคนในยุคนี้อย่างไรบ้าง ไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตามนะครับมันอาจจะยังแฝงอยู่ในวิธีคิดหรือความเชื่อลึกๆของเราก็ได้นะครับ